รอเรื่อง ยังคงอยู่ตรงคบประพันหาอยู่ว่าเรื่อง
ครับปู่หาครับ
หาขั้นมือหกเขาถือว่า วิปริตหรือว่าพิการ ไม่ปกติ ถ้าเกินห้าถือว่าไม่ปกติ แต่ถ้าครบห้าถือว่าปกตินะลุงนะ
ครับปู่
ปกติเรื่อง ถือว่าปกติปกติ ช่วงขายรถจะดีมันหนีไป
บ่จ้ะปู่
จัดเรื่อง
จัดตัวใดปู่
เอาให้มันได้แรงหนีเรื่องหวัดเรื่อง
แม่นบ่ปู่
มันคือพวกคือเกินใช่ไหมมันก็ว่าใจว่ะ
บ่ใช่ครับ
เด็กขวดเนี่ยจัดเลยยืมจัดเลย เอาให้มันดูทางมั่งเลยยืมเลย
ตัวใดล่ะปู่
ป้า ดดูเรื่องแข็งมันอันเนี้ยเรื่อง
อาญะ
พ่อถือเรียกถือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตพุทโธ ชิ พุทโธชิ นี่ก่อน เก้า ชิ มันไม่คิดว่ะโอ้ ว่า นี่ก่อนมันดูแผงเขาถึงเพราะว่ารัดถึงเขา คลิปเก่าโอ้ยยังคลิปเก่าเร็วๆเยี่ยม
10
เอาเรื่องเรื่องแล้วคลิปเก่าเรื่อง
ครับปู่
จัดกันจัดเร็วจัดด่วนเรื่อง
ครับปู่
ให้มันจะถือแผงแรงผม มันคือพวกคือเกิดมันคือมันยามหนาปูจ่า มันว่าพอเป็นไผ่เห็นมั้ยพ่อรอขนาดนี้
<laughs> รอครับปู่
ไปกดจัดคลิปเก่า
สาธุสาธุครับปู่
ไป ให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ ครับสวัสดีครับสวัสดี FC สายบุญทุกทุกท่านครับมื้อนี้เป็นวันที่ 6 สิงหาคมพ.ศ. 2566 ครับแอดยิมกราบสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับบ่ว่าแอดยิมจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็เสียสละเวลานะครับอันมีค่าครับเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ สำหรับแนวทางที่ปู่ให้ค่าอาหารกลางวันมื้อนี้นะครับเนาะFC ที่รอคอยค่าอาหารกับปู่ตาปู่ชีพขาวครับแนวทางมื้อนี้ปู่บอกจัดด่วนครับก็มี79 90 60นะครับเด้อครับสำหรับ ปู่ตาแตงโมกับเฮ็ดลอตเตอรี่นะครับเนาะเฮ็ดลอตเตอรี่ครับโปรยทานลอตเตอรี่ถวายองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาครับปู่ตาก็เลยหยิบตัวมันถือให้นางแตงโมกันหน้าว่าซั่นปู่ว่าครับปู่ก็เลยหยิบให้นางแตงโมครับ17นะครับเด้องวดนี้ครับก็คือ17ครับแล้วก็ ครับปู่ตาบอกให้แอดยิมกาแต่งขันขึ้นคารวะปู่คือกันครับปู่ก็ให้แนวทาง ครับแนวทางเลยครับเด้อเสียงจามปูเสียงจามปูเสียงจาม54ว่าซั่นพี่น้องครับแนวทางค่าอาหารกลางวันอาหารเย็นอาหารแลงครับ FC ครับพิจารณาเบิ่งครับแล้วก็ปู่บอกให้แอดยิมเนาะครับครับ บอกเสียงจาม เสียงจาม54แล้วก็17ครับกับ17แล้วก็ปู่บอกเสียเอกไปหยิบ17คือกันแต่ว่า50มาสั่น50นำมาสั่น FC กับพิจารณานำดีๆนะครับเด้อแล้วก็55ครับสำหรับปู่สันน้ำมะพร้าวแล้วครับปู่ก็บอกให้แอดยิม ปู่ก็ถามหาแผงลอตเตอรี่เอาเมื่อไปว่าสั่นว่าแผงลอตเตอรี่กลับไป ทางยิมก็บอกว่ายังบ่กลับปู่ เบิ่งกันนะว่าสั่นปู่สิให้แขนๆเบิ่งกันนะว่าสั่นปู่ก็เลยบอกให้แอดยิมลงมาหยิบ19นะครับเด้อ19สำหรับงวดวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2566ครับ FC ท่านใดมักก็ตาม ท่านบ่มักก็ผ่านนะครับเด้อท่านช่องเป็นแค่แนวทาง ครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับบ่ได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับเป็นแค่แนวทางครับสวัสดีครับสวัสดีสายบุญทุกๆท่านครับอันนี้เป็นแนวทางด้วยครับเด้อแคปหน้าจอไปครับ ครับปูขึ้นมาปูกระบอก79 90 60ครับ แล้วก็ปูบอกแตงโมนะครับเนาะปูแตงโมถวายป่วยท่าน ครับให้ปูกะให้แตงโมงวดวันที่16สิงหาคมให้แตงโมครับ17ครับผม แล้วก็ ปูบอกให้แอดยิมเอาไปซื้อห่มมาสั่นว่าหน้านี้มันฝนตกครับปูก็ได้จาม54ว่าสั่นครับซื้อห่ม17 บาทครับแล้วก็ปูบอกแอดยิมครับ ลงมาดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลครับหรือว่าลอตเตอรี่ครับผู้กระทำหาแผงลอตเตอรี่เมื่อไปว่าสั่นคันในเมื่อจัดเบิ่งกันนะว่าสั่นว่าครับปู่ก็เลยบอกให้ลงมาหยิบ17เนาะครับปู่ก็ขอจากองค์ปู่ชีปะขาวครับFC ท่านใดมักก็ตามเด้อครับเด้อ19ก็ได้ครับคันบ่มักก็ผ่านบ่ว่าจะเป็น19บ่ว่าจะเป็น17ครับกับพิจารณาดีๆครับทุกคำเบาคำจาของปู่มีรางวัลครับผม ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกทุกท่านครับที่เสียสละเนาะครับเนาะเวลาอันมีค่าครับเขามากดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับเพราะว่าทางช่องจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าครับมื้อเช้านี้ FC มาจากต่างจังหวัดเพิ่นได้ตัวใดก็แตงโม
9779
มื้อเช้านี้ครับ FC มาท่านหนึ่งก็มาจากประเทศญี่ปุ่นครับเพิ่นไปทำการทำงานอยู่ประเทศญี่ปุ่นอีกท่านหนึ่งก็คือมาจากประเทศซาอุ นะครับเพิ่นไปมีครอบครัวอยู่ทางประเทศซาอุแล้วก็เป็นพี่น้องกันครับเพิ่นก็ได้เดินทางมาจากจังหวัดโคราชคือกันครับเพิ่นได้บาบนผู้ไว้ ครับหรือว่าเพิ่นอาจจะมีโชคมีหมานั่นละครับเพิ่นแต่ว่าทางช่องบ่ได้ขึ้นทำคลิปก็เพิ่นย่านเพิ่นมีเรื่องส่วนตัวคุยกับปู่นะครับก็บ่ได้ทำคลิปเพิ่นครับก็มีแต่เอาแนวทาง ของเพิ่นนะครับมา เสนอให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศตาเพิ่นมีโชคมีหมานครับคือปู่ให้เพิ่น97%พี่น้อง FC ท่านใดมักก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้อบ่แน่ครับเพิ่นอาจจะเป็นเศรษฐีเงินล้านเพราะว่าเพิ่นก็เดินทางมาแต่ไกลปู่อาจจะให้ค่าเครื่องบินเพิ่นครับมาจากประเทศญี่ปุ่นหรือว่าอีกท่านหนึงมาจากประเทศซาอุว่าซั่นว่าครับก็ FC ท่านใดมักครับก็ไปหยิบไปหากับตัวเลขของเพิ่นที่ปู่ประทานโชคกับเพิ่นไว้ก็คือ9779นะครับเนาะครับสำหรับปู่ให้เสี่ยเอกแนวทางค่าอาหารกลางวันมื้อนี้จัดด่วนว่าซั่นให้เสี่ยเอกก็คือ17 50แล้วก็55นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปู่บอกแอดยิ้มลงมาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ถามว่าแผงลอตเตอรี่เมื่อไปว่าซั่นปู่บอกยิ้มลงมาหยิบ19นะพี่น้องเด้อ19ครับ FC ท่านใดมักก็ตามคันบ่มักก็ผ่านครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านทั่วโลกทั่วประเทศนะครับเนาะที่เสียสละเวลาครับอันมีค่าครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับวันที่16สิงหาคมนี้ครับก็ขอให้ได้เฮนำกันทั่วประเทศทั่วโลกครับครับ ก็ได้เฮให้ได้มีโชคมีหมานครับเดินทางไปไสครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวความปู่ตาครับนำดูแลคุ้มครอง ลูกหลานครับที่เดินทางไปทำการทำงานหรือว่าไปค้าไปขายเนาะครับเนาะช่วงนี้มันหนาฝนครับก็ให้เดินทางโดยความระมัดระวังเลยครับเด้อครับเพราะว่าถนนมันลื่นครับคอยไปคอยมาก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาและครับนำคุ้มครองดูแลลูกหลานสายบุญทุกๆท่านครับที่ร่วมบุญเฮ็ดบุญสร้างกับแม่ครูหอมหวนมาครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับเดินทางไปไสก็เดินทางด้วยความปลอดภัยความเจ็บยาให้ได้ความไข้ยาให้มีครับก็ขอให้มีแต่แนวดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะครับเนาะครับ ครับก็คือทางวัดสาสนุบลวรารามครับก็ได้ยินข่าวเนาะครับแม่ครูก็บอกไปแล้วบอกบุญครับก็แต่ว่าก็ยังก็ขอทางวัดเพิ่นก็ทำเรื่องอยู่ว่าซั่นว่าจะเฮ็ดประตูโค้งครับอยู่ด้านหน้าด้านหน้าถนนใหญ่ว่าซั่นครับก็รอติดตามว่าสิเพิ่นสิสร้างช่วงใดนะครับก็รอติดตามเบิ่งได้ครับเด้อเพิ่นก็ขอยื่นเรื่องไปอยู่ครับว่าทาง เจ้านายเพิ่นครับสิอนุมัติบ่ครับก็รอติดตามเบิ่งครับเฮ็ดประตูโค้งอยู่หน้าวัด หน้าถนนใหญ่พี่ครับเพราะว่า FC ท่านที่เพิ่นไปสักการะกราบไหว้ครับเพิ่นอยากเข้าไปวัด บางท่านก็นำหาบ่เห็นนำหายากวัดมันก็อยู่ซอยข้างในเข้าไปเนาะครับเนาะครับอยู่หน้าติดถนนก็บ่มีป้ายวัดแล้วก็บ่มีพระอาจารย์เพิ่นเลยว่าสิสร้างประตูโขงอยู่หน้าทางใหญ่พี่ละ ครับผมแล้วก็เฮ็ดป้ายว่าซั่นก็รอติดตามเบิ่งครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นคร่าวๆเบิ่งครับแอดยิมก็แม่ครูเว้ามาแอดยิมก็มาเว้าบอกบุญต่อครับว่าสิได้เฮ็ดส่วนได้เฮ็ดได้สร้างส่วนใดก็รอติดตามเบิ่งครับเพราะว่าทางพระอาจารย์เพิ่นก็ขอยื่นเรื่องไปอยู่ครับก็รอติดตามไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็หอสันเนาะครับช่วงนี้ครับก็ได้ยินว่าสิสร้างหอสันแต่ว่ามันก็ค่าน้ำหลายครับฝนตกอยู่ครับก็ยังเฮ็ดยังสร้างกันได้ครับก็มีแต่เสาเหล็กแหละครับตั้งไว้หั่นครับคันสิสูบน้ำมันก็บ่บกจักเทื่อเพราะว่าฝนก็ตกซุมื้อครับผมก็รอไปเรื่อยๆเนาะครับให้ระยะฝนหยุดตกพุ่นล่ะครับครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่สายพี่น้องสายบุญทุกๆท่านเด้อครับเด้อครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับ ทางช่องเป็นแชร์แนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับบ่ได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับทางช่องเป็นแค่แนวทางครับก็ให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆกันครับมื้อนี้ก็ได้ครับมาค่าอาหารไรค่าอาหารกลางวันปูตาครับผม97 90 60 17 54 55 50ครับให้โชคๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอ FC สายบุญทุกๆท่าน โชคโชคมันมันลำลำรวยรวยแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ
จะเกิดได้บาทเนี่ยเอามาเดียวละ